สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นทิปง่ายๆนะฮะ เผื่อว่าจะมีประโยชน์ในการช้อปปิ้ง สมมุติว่าเราไปซื้อของหรือคิดค่าใช้จ่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง ในกรณีถ้าเราต้องการคำนวณเนี่ย สามารถใช้ตัวโน้ตนี่ช่วยคำนวณได้เลยนะฮะ เช่น ค่าเช่าบ้าน บวก ค่าน้ำมันนะครับ เราสามารถพิมพ์ต่อไปได้ หรือว่าจะ enter เอาเฉพาะผลลัพธ์มาใช้งานนะฮะรองรับจุดทศนิยมและวงเล็บนะครับทีนี้ถ้าอยากเก็บข้อมูลเราก็อาจจะตั้งชื่อหัวข้อนะครับ เนี่ยหรือถ้าไม่ต้องการจัดเก็บก็คือกดปุ่มเครื่องหมายแบ็กกลับไปได้เลยนะครับ